มากันถึงคุณจำได้ไหมผมสักพักหนึ่งแล้วผมอ่านข่าวนี้แล้วก็นำภาพของซูฉีเนี่ยออกมาแล้วก็มีคนบอกว่าทำไมซูฉีเนี่ยถึงแก่อย่างนี้คือเมื่อก่อนเนี่ย
อืม เธอเป็นตัวแม่
พัด โอ้โห ถ้าเกิดรุ่นผมนี่ถ้าเกิดถามว่าดาราสาวคนไหนที่เซ็กซี่ที่สุดณ
อืม
ยุคแบบยุคผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย
หญิงไลวิน
จบเลยนะ โอ้ไปไม่ถูกเลย ซูฉีเขาเลยบอกคุณเมย์พิชญ์นาฏอ่ะเนี่ย
อ๋อ อ่าว่า
ซูฉีเมืองไทยไง
ซูฉี เออ
คือมีคนออกมาพูดถึงประเด็นที่เธอผมหงอกแล้วบอกว่าเธอไม่สวยต่อไปแล้วไม่เซ็กซี่ต่อไปแล้วเนี่ยมาดูนะฮะว่าเธอจะตอบไอ้พวกที่ออกมาพูดอย่างนี้ยังไงครับ นี่นางเอกเซ็กซี่ยังสวยไม่ส่างแม้วัยนี้เลข4นะฮะแต่ล่าสุดนะครับอย่างผมบอกไปถูกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยนำภาพที่เธอเริ่มผมหงอกหรือว่าผมขาวมาตั้งเป็นกระทู้พร้อมกับใช้หัวข้อว่าความงามที่สิ้นสุดลงแล้วของซูฉี โดยในภาพที่เกรียนคีย์บอร์ดนำมานะครับเป็นภาพจากปลายเดือนกุมภาพันธ์ตอนที่เธอเองไปร่วมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับลูกสาวของเพื่อนซีร่วมวงการบันเทิงนะครับซึ่งเธอเนี่ยรับเป็นแม่ทูนหัว คำตอบของเธอเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะต้องบอกว่าสมใจชาวเน็ตและแฟนๆของเธอจริงๆนะฮะเพราะเธอตอบอย่างไม่หยาบคายด้วยนะแต่บอกชัดเจนว่าไม่แคร์คำวิจารณ์ใครโดยเธอบอกว่างั้นก็จงรอดูฉันแก่ตัวลงไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ
ว่าไง อืม
<laughs> แล้วยังไงต่อนะครับพัด
โดยก่อนหน้านี้เองครับในปี 2017 เนี่ยซูฉีก็เคยโพสต์เกี่ยวกับผมที่เริ่มหงอกของตัวเองนะครับพร้อมกับบอกว่า สติปัญญาความคิดมักมาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น ซึ่งก็เป็นการสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับการแก่ตัวลงที่เธอมองในแง่บวกนอกจากนี้ครับก็มีสื่อเนี่ยถามไปทางฝงเต๋อหลุนสามีผู้กำกับของเธอเนี่ยนะครับว่าคิดอย่างไรกับภรรยาที่ผมเริ่มหงอกขาวมากยิ่งขึ้นเป็นคุณคุณจะตอบยังไง
ก็ดูหน้าผมสิครับเคราผมออกเยอะขนาดนั้นทำไมแฟนผมจะงอกมั่งไม่ได้
นั่นแหละเขาตอบแบบนั้นแหละครับว่าผมเนี่ยงอกกว่าอีก
<laughs> ใช่ป่ะจริงป่ะเอ้า
ใช่ จริง
เอาจริงดิเขาตอบกันจริงป่ะ
ถ้าเกิดถามว่า เอาจริงๆสมมุติถ้าเกิดถามว่า แฟนพี่ผมหงอกพี่รู้สึกไงบ้าง มันก็ตอบได้คำตอบเดียวอ่ะ
แก
ไม่
<laughs> ไม่ธรรมดา
อ๋อ นะฮะ